เปิดตัวต่อสื่อเป็นครั้งแรกหลังหายไปจากวงการสนานถึงกับจำกันไม่ได้ เพราะไม่คิดว่าการแต่งตัวใน ไอ จี ด้วยรองเท้าส้นสูง คิ้วหนา สิบ มิติจะเป็นตัวเขาจริงๆค่ะสำหรับนาธานโอมาน ที่ขอเปิดใจกับรายการหนึ่งถึงเรื่องแฟนหนุ่มนอกวงการอย่างพี่เชน ซึ่งได้ขอมั่นไปด้วยแหวนเพชร ห้ากะรัตแต่กลับถูกรายการเซอร์ไพรส์ขอตรวจเพชรแท้ให้ได้ชม สุดท้ายก็เฉลยว่าทุกวงที่ใส่อยู่น่ะของปลอม และไม่ได้นำแหวนมั่นมาก่อนจะออกมาแจงเหตุผลที่ไม่ใส่แหวนวงนั้นมาให้สื่อทุกแขนงฟัง และอัปเดตงานวิวาห์ปีหน้าด้วยค่ะ
กำลัง list รายชื่อ อาจจะเป็น สี่ร้อย คนแรกที่ทุกคนได้เข้าสิทธิ์ในการแต่งงานนาธานอะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่จังหวัดกระบี่ชุดยาวๆฉันเดินขึ้นมาจากแม่น้ำเอ้ยเดินจากทะเลอะไรเงี้ยถ้าเกิดชาแนลมียาวห้าเมตรก็โอเค
เราทำได้ไหมคะ อ๋อ
สมฐานะค่ะ แล้วก็สมกับที่ทุกคนประนาม วันนี้ไม่ได้ใส่มาเพราะว่าทุกคนจะต้องเปิดประเด็นเรื่องแหวนใช่ไหมคะแม่บอกว่าเออนะอย่าไปยุ่งกับอย่าไปนั้นเลยมันเหมือนไม่ให้เกียรติงานไม่ให้เกียรติเราไม่ให้เกียรติครอบครัวเขาถ้าเพชรจริงแล้วจริงกี่เปอร์เซ็นต์มันก็กลายเป็นแบบมูลมันเป็นการตีมูลค่าครอบครัวของเขาด้วย
เพชรจริงก็คือเพชรจริงไหมคะไม่เห็นต้องแคร์เลยว่าแบบจะกี่เปอร์เซ็นต์ทำไมเราไม่ใส่มาประชัน
ใช่ คือคือใส่มาแค่ให้ให้รู้สึกว่าเป็นว่าเรายังมีแหวนอยู่ในมือเท่านั้นเองมันแล้วแต่ใครจะคิดอ่ะเพราะว่าคนมันจะเกลียดอ่ะคือคุณอย่างน้องไปถามน้องเกลียดค่ะน้องแบบแต่ต้องไปคุยกับมันนะเข้าใจไหมมันก็เป็นเรื่องปกติทีนี้พี่ก็เลยแบบไม่ไม่ซีเรียสเลยค่ะว่าใครจะเชื่อไม่เชื่อแต่ว่ารอเจอตัวจริงดีกว่า